มาแกะทุเรียนกันครับ
ของไว้
มีดก็ไม่คมละเมื่อเช้าก็รับไปแล้ว
ใช้พลังงานเยอะเลย
เปลือกแข็งมากเนาะ เห็นไหม
ใช่เหนียวด้วย แยกกล่องนะพี่เมย์ เอาแยกกล่อง
แยกหรือรวมพี่
แยก
แยกเนาะ
เดี๋ยวเอาแยก เอา ลืมเข่งเนาะ เข่งไม่อย่างดีเลยเข่ง
ขอกล่องหน่อยเร็ว
น้อยหน้าไม่ได้หรอก ถ่ายคนละลูกเลยนะ
จัดไป
โอ้ยถ่ายยังไงไม่สวย นี่
วันนี้ไม่มีใครว่างถ่ายให้เลยจับกล้องให้เลยวุ่นไปหมดเลย
ต้องคุยกับตัวเองวะเนี่ย เขาถ่ายเองเขาใส่ใช่ไหม เดี๋ยวเราถ่าย เขาใส่เราถ่าย
เสร็จแล้วอ่ะ
แต่ลูกค้าบอกเหนือมาร้านนี้ละ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับผมแกะ ตามมาแกะทุเรียนครับแกะทุกวันครับผม วันนี้ไม่ไหวครับ เมื่อวานก็หนักครับวันนี้ก็ตั้งแต่เช้า บ่าย 2จะบ่าย 3แล้วครับยังไม่ได้หยุดเลยครับ
วันนี้พกจาน
ครับ
อ้าวหัวขาด
วันนี้เป็นวันหยุดครับวันหยุดยาว
ก็ถึงบอกว่าถ่ายไม่สวยไง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับรถจะเยอะมากครับ
ทำไมต้องเปิดกล้อง
ลูกค้าก็จะจอดเรื่อยๆครับผม รถเยอะมากครับผม
หาก็ไม่มีที่เวลา
ทุเรียนยังมีสุกอยู่ครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ